ขึ้นตรงกลางเลยแล้วเจาะขึ้นตรงกลางบ่อตรงรถแมคโครนั่นแหละ เดี๋ยวยิงตรงเลยไม่ต้องอ้อมทางตรงไม่ต้องอ้อมใช่ไหม ดีไหม ฮะ
มันก็ดี
ไม่ต้องวิ่งไกลไง
อืม
วิ่งวนอย่างนี้มันไกลเดี๋ยวเราชักสั้นเลย
ใช่
นั่นแหละขึ้นเดี๋ยวดิ่งลงแมคโครถ้าตัวหนึ่งลงมาตัวสองตัวสามข้างล่างไงยิงตรงขึ้นตรงนั้นแหละเดี๋ยวเจาะช่องขึ้นไปนู่นบนลานใหม่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวไม่ต้อง
slope กว้างไปนู่นเลย เฮ้ยไม่ได้
มันไม่ต้อง slope จะ slope ทำไมอ่ะรถลมแรงอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่ได้นะ
ทำไมไม่ได้
จากทฤษฎีแล้วอ้าวจานลงมาเร็วเห็นไหม จี้ตูดลงมาเลย
ทำไมจ่าต้องจี้ตูดด้วย เกียร์ว่างไหมเนี่ย
อย่าว่างดิ
เกียร์ว่างแล้วปล่อยเบรกเลย
เกียร์เป็ดเกียร์เป็ด
เรามัน ผมไม่ได้เปิดประตูรอไว้ไง
ฮะ
สไลด์ยานไง
โอ้โหแกจะไปก่อนผมได้ไง โอ้โห แกร้าย
เรามันหน่วย นี่นะ
หน่วยกล้าตาย โอ้โหหน่วยกล้าตายจะเปิดประตูไว้รอแล้ว
เอาทางนี้ไม่มีเหวนะลงยังอยู่แล้วแต่ทางนู้นเปิดประตูลงนี่คือโดดปุ๊บเลยแจ็คพอตอะแจ็คพอตเลยอะ
ข้าก็ออกลูกแกอะไร ข้าไม่ออกแล้วลูกข้าออกลูกแกด้วยเนี่ย
โอ้โดดขวานี่ว่ารอดที่ไหนได้ไม่รอดอ่ะแล้วขวานี่คือเหวแหละ
นี่หนักหนักกว่าแขนขาหักอีกนะ
ลงไปปุ๊บนี่หวามเลยอ่ะ
มีม้ามแตกอะ
บ่อมันตื้นแล้วมันลึกเนี่ย เดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ตื้นนะ
ฮะ
ถ้าแนวดิ่งก็ไม่ตื้น แต่ถ้าเราวนอย่างเงี้ยมันดู ไม่ลึกอ่ะ
อืม
แต่ถ้าดิ่งอะตื้นเอ้ยดิ่งอะลึก เนี่ย
สูงเลยนะ
แต่ถ้าเราวนลงมามันเป็นสักพักมันเป็นชั้นๆนะเรายังมองเห็นชั้นนี้ใช่ไหม
อ่า
มันก็ดูไม่ลึกไง
อ่า
แต่ถ้าดิ่ง รับประกัน
รับประกันความ
ความแบบเหมือนการหักเหของแรง
รับประกันความเสียวเลยนะแต่คนบอกว่าไงพรุ่งนี้ตังออกอะ
พรุ่งนี้ตังออก
พรุ่งนี้ไปไหนดีนวดดี นวดเลย
บ้าดิโทรศัพท์เป็นง่อยแล้วนะ
อ้าวก็โทรติดอยู่นี่เมื่อเช้าเนี่ย
ก็มันยังติดอยู่อยู่ดีๆมันก็ดับ
จะซื้อใหม่ไง
เป็นง่อยแล้ว
ซื้อใหม่เลยปะ
สงสัยจะรักษา
รักษาปรึกษาไอ้ทูยังไง
รักษาดีกว่าหาใหม่
ไอ้ทู
ฮะ
แบตเสื่อมไอ้ทูเปลี่ยนได้ เดี๋ยวโทรเดี๋ยวบอกมันให้
แต่ถูกเหรอ รักษาดีกว่าหาใหม่
เดี๋ยวจะไปซ่อมร้านนะ เดี๋ยวจะไปซ่อมร้านมันเลย
ต้องดู
ให้ทูมันเช็คราคาก่อนเปลี่ยนแบตอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
มันอยู่ประมาณนี่ก็ไปเปลี่ยนแต่ก่อนนี้ไปเปลี่ยนหน้าจอ นี่ไม่เคยได้ เปลี่ยนแบตเนี่ยแบต เครื่องนี้ใช้มา4 ปีอ่ะ4 ปีเปลี่ยนหน้าจอไปประมาณ3 ครั้งอ่ะ3 รอบอ่ะ
แล้วเปลี่ยนทำไมอ่ะ
มันหล่นแตก มันหล่นแตกแล้วตอนนี้
ถอยดีนะชนแมคโครผมไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว เนี่ยก็เสียวไงเวลาแกวางหินกลัวเวลาแก
หักตังค์นะ เอ้ยวันนั้นเฮียโทรมาถามอยู่
ว่า
อ้าวที่ว่าเทหินเอาหินขาวไปเทหินรวม
เฮ้ยว่า
หักตังค์อ่ะ โอ้หักตังค์นะเนี่ยอย่างเงี้ย
เหรอ
เออ
เฮียหักตัง
ตันละ650
ตายแล้ว
10 ตัน 6,500
นี่ไม่ต้องสืบเลย ทำงานวิกหนึ่งหายหมดเลยนะ ถ้าหักแบบเนี้ย เนี่ย
มีหินรองล้อชนไปเลยไม่ต้องกลัวหรอก
เออเสียวอ่ะนี่เวลาแกหันหลังให้แล้ว
เหยียบไปเสียวอะไรอ่ะ
มันไอ้นี่ไง
ชนเผื่อถ้าตุ้มเดี๋ยวก็จะรู้ก็อยู่แหละใช่ปะ
ว่า
ไปที่ตังออกแล้วไปไหนไปในเมืองไหม
เฮ้ยชั้น 5ดิเฮ้ยชั้น 2เลย
เฮ้ย ชั้นสองไปไหนอีกเนี่ย
อ้าวเหรอ
แกไปมาไงแกไปมาแน่เลยเนี่ยแกมันเปลี่ยนแล้วจากชั้นห้าเรามาอยู่หรือมันมีทุกชั้นแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย
พัฒนาแล้วหรือเปล่า เออ
เปิดไปก็เฮ้ยห้องนี้หรือเปล่า ดูดิ เอ๊ะ นี่ไร
คนไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ธรรมดา
ซุ่มเงียบด้วยว่าเราเนี่ย
ไม่พิเศษหรอก
ไอ้
จะว่าไปเราเคยได้ยิน แต่เราไม่เคยไปสักที
เอ้ยไม่มีได้ยินมีแต่ไปเลยแหละดูแล้วอ่ะไปเองถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
โอ้
โอเคครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เอาขาไปควานตุ่ม